ยวนะคะ คุณผู้ชมคะในการจัดการประชุมระดับนานาชาติ โดยเฉพาะที่เรียกว่า MICE ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ไทยต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางในการจัดงานในรูปแบบนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงหลังเวียดนามได้รุกตลาดนี้และดูเหมือนจะเป็นที่น่าดึงดูดไม่น้อยค่ะ ติดตามใน ASEAN connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่อง MICE ค่ะ ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับการจัดการประชุมสัมมนานิทรรศการอุตสาหกรรมต่างๆ ของโลกนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเคยประกาศนโยบายว่าจะพยายามเป็น MICE Hub แต่ว่าจากการจัดอันดับล่าสุดค่ะ ปรากฏว่าดาวเด่นจริง ๆ ที่มาจากฝั่งเอเชียนะคะ คือประเทศเวียดนามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนี้กันนะคะ กับดรเจษฎาสารทอง อาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงประเทศเวียดนาม คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาพูดถึง MICE ในเอเชียเนี่ยก็จะนึกถึงสิงคโปร์หรือประเทศไทยที่พยายามดันตัวเองขึ้นมาเป็น MICE hub ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวียดนามนี่เหมือนกับอยู่ดีๆ ก็มาแรงมากนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมาพูดถึงตัวคำว่า MICE กันก่อนน่าสนใจนะครับว่า MICE เนี่ยหลายๆครั้งเราก็ใช้ทับศัพท์นะมันย่อมาจาก Meetings Incentive Travel Conventions นะครับหรือบางคนก็บอกเป็น Conference แล้วก็ Exhibitions หรือบางคนก็บอกเป็น Events นะครับเอาง่ายๆมันคือ การเดินทางมาประชุมนะครับอาจจะมาร่วมงานแสดงสินค้านิทรรศการนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยมีอีเวนต์นะครับมีการ outing การให้รางวัลนะครับมาที่ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่า destination ที่ไหนที่หนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการทำการท่องเที่ยวในแบบของ MICE นะครับก็บูมมากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่ช่วงโควิดนะครับช่วงปลายปีแบบนี้โอ้โหเป็นช่วงที่ MICE เนี่ยจะคึกคักเป็นอย่างมากแล้วก็ถ้าเราดูในประเทศไทยเนี่ยเห็นได้ว่าเราเองเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมนะครับเรามีศูนย์การประชุมต่างๆเรามีโรงแรมนะครับที่พร้อมที่จะรับคนเนี่ยมาจัดนิทรรศการมาจัดงานแสดงสินค้าจัด conference ใหญ่ๆมีที่พักที่พร้อมจะรองรับได้อันนี้ครับคือสิ่งที่แต่ละประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยครับแข่งขันกันอย่างมากซึ่งไม่ได้มีแค่ไทยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสิงคโปร์เองนะครับมาเลเซียเองนะครับก็พยายามที่จะชูบทบาทตัวเองตรงนี้ขึ้นมาทีนี้ครับอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณทิวลิปได้บอกไปแล้วนะว่า อยู่ดีๆเนี่ยนะครับเวียดนามจากที่เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพเพราะว่ามีการโปรโมทเรื่อง MICE เนี่ยเหมือนกับประเทศอื่นที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปีนี้ค่อนข้างจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยครับมีการประกาศรางวัลที่ชื่อว่า World MICE Awards 2021 นะครับซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่2นะครับโดยที่เขามีการไปทำการสำรวจนะครับคนในธุรกิจ
ค่ะ
MICE แล้วก็คนทั่วไปด้วยเนี่ยนะครับก็ประกาศออกมาความน่าสนใจก็คือว่า คือถ้าเราไปดูในระดับโลกเขามีตั้งแต่สเกลของโลกนะครับแล้วก็สเกลของเอเชีย อย่างของโลกเนี่ยครับที่น่าสนใจก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ได้รางวัลไปเนี่ยจะเป็นทางแถบตะวันออกกลางนะครับก็อย่างเช่น
ค่ะ
World Best MICE Destination คือจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดเลยก็คือที่ดูไบครับ UAE นะครับแล้วก็หลายๆหลายๆอันเนี่ยก็จะเป็นทางแถบตะวันออกกลางกันหมดเลย ยกเว้นมีตำแหน่งหนึ่งครับที่อาเซียนของเราเนี่ยสามารถจะทะลุเข้ามาในระดับโลกได้ก็คือ World's Best MICE Hotel ก็คือโรงแรมที่ดีที่สุดสำหรับการประชุมและนิทรรศการเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ Marina Bay Sands นะอันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของสิงคโปร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่อาเซียนทำได้ดีนะครับในกลุ่มระดับโลกเลยที่เราสามารถจะเบียดตัวเข้ามาท่ามกลางคู่แข่งขัน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทางแถบตะวันออกกลางเพราะเขาก็ดุเดือดเหมือนกันนะทาง UAE นะครับทาง
ค่ะ
ตะวันออกกลางทางดูไบเนี่ยเขาก็พยายามจะโปรโมทเรื่องนี้มากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแล้วอย่างประเทศไทยล่ะคะคือในจัดอันดับของเอเชียเนี่ยเห็นว่ามีมาเลเซียมีสิงคโปร์มีเวียดนามแต่ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่ดูเนี่ยประเทศไทยน่าจะไม่ได้รางวัลอะไรนะคะปีนี้
คืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่าคือเรื่องนี้เป็นข่าวที่ใหญ่เหมือนกันที่เวียดนามเพราะว่าเขาได้รางวัลเนี่ยของเอเชียเนี่ยนะครับถึง3รางวัลด้วยกันนะครับใน category ของเอเชียเนี่ยเขาก็ขึ้นเป็นข่าวใหญ่เลยที่เวียดนามว่าเขาได้รางวัลเนี่ยนะครับถึง3รางวัลด้วยกัน ทีนี้รางวัลที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดก็คือ Asia Best MICE Destination ก็คือว่าจุดหมายปลายทางของ MICE ที่ดีที่สุดในเอเชียเนี่ยกลายเป็นที่นครโฮจิมินห์นะครับของเวียดนามนะซึ่ง ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าพอผมเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยครับจะพบว่ามันมีนอมินีนะครับหรือว่าเป็นประเทศที่เข้าสู่การเสนอชื่อด้วยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับสิงคโปร์นะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยต่างก็เข้ามานะครับในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันก็มีรางวัลอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นเรื่องของ hotel นะครับเรื่องของศูนย์การประชุมต่างๆนะฮะตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจคือถึงแม้ว่าไทยเราเนี่ยอาจจะกรุงเทพเราเนี่ยนะครับหรือว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัลนะครับในรางวัลของระดับเอเชียแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสิงคโปร์ด้วยแล้วก็มาเลเซียด้วยเนี่ยนะครับเราเข้าชิงเอาได้ง่ายว่าเข้าชิงเนี่ยนะครับในหลายตำแหน่งเลยถามว่าทำไมถึงอะไรที่เป็นจุดเด่นนะฮะสำหรับของเวียดนามอันที่หนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการเร่งพัฒนา facilities นะครับหรือการเร่งพัฒนาในส่วนของพวกอาคารสถานที่โครงสร้างต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของราคาเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
MICE เนี่ยคือเขาไปกันทีเนี่ยไปทีละเยอะๆนะฮะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของแรงจูงใจทางด้านราคาเนี่ยก็มีส่วนเช่นเดียวกันเพราะว่า
ค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของค่าครองชีพอาหารต่างๆเนี่ยครับไปที่เวียดนามเนี่ยก็ยังถูกกว่าถ้าเปรียบเทียบกับสิงคโปร์เปรียบเทียบกับไทยเปรียบเทียบกับมาเลเซียครับ
ก็คือว่าเวลาเขาไปที่อย่างเงี้ยก็ควรจะต้องมีทุกอย่างจบเสร็จในสถานที่เดียวถูกไหมคะ
อ๋อ ใช่ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวของ exhibition center นะครับ conference center นะครับหรือว่าโรงแรมที่มีขนาดใหญ่พอที่จะจุคนจำนวนมากได้ จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ MICE เองเนี่ยนะครับมันก็มีหลายกิจกรรมเนาะนะครับจริงๆไม่ได้มีแค่ ศูนย์การประชุมขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าโรงแรมนะครับที่จัดเป็นห้องเล็กๆได้หลายห้องเป็นอันนี้ก็ต้องไปคนที่ทำอยู่ธุรกิจเนี่ยก็จะรู้นะมันจะมีอย่างเช่นฟังก์ชันเป็นแบบห้องที่ทำฟังก์ชันต่างๆนะครับหรือว่าห้อง
ค่ะ
plenary session ที่ต้องจุคนได้เยอะๆ ตรงนี้ครับก็ต้องตอบโจทย์หรือว่าความต้องการของคนที่มาทำหลายรูปแบบ เพราะว่า conference เนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงสินค้าที่ต้องการพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่นะครับหรือถ้าอย่างเช่นอย่างผมเองเนี่ยก็จะคุ้นกับเรื่องของการประชุมวิชาการนะหรือว่า academic conference แบบนี้ครับจำเป็นจะต้องมีห้องประชุมขนาดเล็กครับซอยย่อยหลาย ๆ ห้อง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะ present ในหัวข้อที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะมีห้องใหญ่แล้วนะครับก็จำเป็นจะต้องมีห้องย่อย ซึ่งตรงนี้ครับลักษณะหรือว่า nature ของการประชุมแต่ละอย่างกิจกรรมแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศไหนสามารถจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับภายใต้เรื่องของราคานะครับเรื่องของความเป็นมิตรนะครับการให้บริการที่ดีความปลอดภัย
ค่ะ
และยิ่งเป็นช่วงนี้ครับผมมองว่าโควิด -19 เนี่ยมันจะยิ่งช่วยอำนวยความสะดวกได้ โดดเด่นมากขึ้นตัวอย่างเช่นความที่เป็น blended นะหรือว่าความที่จะต้องเป็น hybrid ลิงก์กันได้ระหว่าง on-site กับออนไลน์แบบนี้ครับผมว่าปัจจัยต่างๆ เหล่านี้คนที่ทำธุรกิจ MICE นะครับประเทศต่างๆ destination ต่างๆ ต้องเอามาคิดให้มากขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับประเทศไทยนะคะที่ประกาศว่าอยากจะเป็น MICE Hub ของโลกตอนนี้ก็ต้องกลับมาดูเรื่องนโยบายโดยภาพรวมนะคะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานว่าเราจะผลักดันอะไรนะคะที่จะทำให้ไม่ได้เป็นแค่ผู้เข้าชิงละแต่ว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ